นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ตัวนี้มาจากอ่า ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นสมุทรปราการหรือเปล่านะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ ของเคอรี่ครับ ของถึงวันนี้นะครับ แกะเลยครับ แกะเช็คเลย ใครอยากขายก็ส่งมานะครับ ส่งมาครับยังรับ ผมยังรับอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าราคามันจะมันจะลงครับ ยังรับซื้อเรื่อยๆ ครับ ดูเครื่องกันนะครับ มีแต่กล่องนะครับ ไม่มีอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ ท่านไหนอยากขายก็ส่งมาได้นะครับ มีรอยบนหัวนะครับ รอย ฟิล์มเนี่ยผมจะแกะฟิล์มเลยนะครับ แกะดูเลยครับว่าหน้าจอมีรอยไหม หน้าจอไม่มีรอยนะครับ แต่ว่ามีรอยมุมนะครับ เนี่ย รอยมุมนี้นะครับ ลูกค้า โอเคครับ